สวัสดีครับผม วันนี้มา สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ วันนี้ มาติดตั้งรางน้ำสามศูนย์สี่ หมู่บ้านเศรษฐศิริครับ นี่ครับหน้างานอยู่ตรงนี้ ยาวมาถึงตรงนี้ วันนี้ คุณเป้ครับช่างเป้กำลังเชื่อมรางน้ำอยู่ครับ ดูฝีมือการเชื่อมครับ เนียนกิฟ เอ บู เอ ห้า จี ครับฉายาของเขา ฝากผลงานด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ